สวัสดีเพื่อนๆ Channel X Rider ทุกคนครับผม วันนี้ผมไม่ได้มาสอนยกล้อนะ วันนี้จะไป ขี่รถเล่น พอดีไป เอาข้าวขึ้นเล้าให้ยายมา ไปแบกข้าวเข้า บ้านให้ยายมา บ้านยายอยู่ บน อยู่ในป่า อยู่ในดง ยังไง อยู่นา อยู่ไร่ เป็นไร่ก็ขี่กลับมาเห็นทางมัน แบบมันทางวิบากดี วันนี้ก็จะเอา เวฟ 110 ไปเดินโนน เดินโนน ไปโดดโนเนิน มาเป็น Biker Enduro กันหน่อย แค่ทราย อ่อนแอก็แพ้ไป เชี่ย เรียบร้อยครับโซ่ตก ในใจนี่อยากได้ CRF 250แล้วกัน แล้วขับเอ็มไปนะ ลองโดดเนิน ไม่เห็น คือแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์ ตามทาง ออกเอนดูโรหน่อยๆเอนดูโรจัดโคตรมัน ในฝันเลยที่ เอาหมดตา นาใครไม่รู้ กลับดีกว่าเดี๋ยวโดนเสือแดก อู้เชี่ย งานหยาบเลยทีนี้